Yo what's up YouTube สวัสดีครับผมต้านะครับ
โอเคครับผมปั๊ม Diamond Mass ครับผม
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ แต่กลับมาเจอกับนักกีฬาผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
อ่า
ชื่อโอนะคะ เป็นนักกีฬาแข่งขันBikini model นะคะ
วันนี้นะครับ keyword หลักของเรานะครับ เราจะมาถามนักกีฬาสายบิกินี่ตอนที่เขาแข่งอ่ะ มันต้องใช้ supplement อะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืมน่าสนใจนะครับ
เออ น่าสนใจนะ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้หรือเปล่าว่าบางทีบิกินี่มันต้องมีของที่ต้องใช้บ้าง
ใช่เราเป็น men physique เนาะเราเป็นผู้ชาย
ใช่ อืม
เราก็ นะผู้ชายรู้อยู่แล้วอะเราก็จัดเต็มอะแต่พอผู้หญิงอะมันจะเป็นยังไง
อืม ใช่ แต่พอผู้หญิงใช่โอเคเดี๋ยวถามก่อนดีกว่าว่า
เดี๋ยวเรามาฟังเขาดู
ที่แข่งไปล่าสุดเป็นรายการอะไรครับ
รายการล่าสุดนะคะก็จะเป็นรายการ IFBB Pro League Thailand นะคะ 2023 เนาะ
อืม
และก็เราก็ได้รางวัลรุ่น Open Class ที่ 2 ของรุ่นมานะคะ
แล้วก็ปั๊มเป็นคนดูแล
ครับผมผมเป็นโค้ชเองครับ
เป็นคนโค้ชให้ด้วย
ครับผม
ก็เดี๋ยวมาเข้า keyword หลักของเราดีกว่าว่า จะถามปั๊มก่อนเลยว่าตอนที่แข่งอ่ะโอ้มี supplement อะไรบ้าง
ครับผม หลักๆเลยเนี่ย จะเป็นแน่นอนแหละครับ SARM ครับผม
อ๋อ
อ่าสำหรับ SARM เนี่ยเหตุผลเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวให้โอตอบดีกว่านะครับ
ตอนแรกนะคะ ก็ตัดสินใจแข่งรายการนี้ เพราะว่า อยากลองใช้ supplement ที่ชื่อว่า SARM เนี่ยค่ะเข้ามาช่วย และในการแข่งขันครั้งนี้รู้สึกว่าพัฒนาได้ดีกว่าทุกครั้ง แล้วจะบอกว่าการใช้ SARM เนี่ย ผู้หญิงโดยมากอ่ะก็จะมีบ้างเนอะที่ DM มาหาโอว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเขาเห็นพัฒนาการของเราในการแข่งขันครั้งนี้ถูกไหมคะ การใช้ SARM ครั้งนี้มันมีผลกระทบยังไงกับโอบ้าง มีข้อดีและข้อเสียยังไงบ้างนะคะ แน่นอนว่าโอก็เล่นเวทมานานแล้ว ก็ ธรรมชาติ ส่วนหนึ่งมันก็จะถึงจุดตันใช่ไหมคะ พอใช้ SARM เข้ามาปุ๊บ มันเริ่มที่จะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างเช่นว่าเอฟเฟกต์ของเขาเนี่ยค่ะ แทบจะไม่มีเลย ไม่กดฮอร์โมน ไม่เปลี่ยนเสียง แน่นอนว่าประจำเดือนเนี่ยโอก็มาปกติ แล้วในการพัฒนาของกล้ามเนื้อ เช่นว่าถ้าเราเล่นโดยธรรมชาติ เราจะใช้เวลาสักประมาณ 2 ปีถึงจะ success ในการแข่งขันครั้งนี้ แต่มันจะย่อลงมาอีกเชต้า สมมุติจาก 2 ปีเขาจะเป็น 1 ปีถูกไหมคะแต่ครั้งนี้โอใช้แค่
อืม
bulking ประมาณ 2 เดือน และ diet แข่งขันแค่ 8 สัปดาห์ใช่ไหมคะโค้ช
ใช่แล้วครับ
8 สัปดาห์นะครับ หุ่นได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับ SARM แต่
ครับผม
เรายังไม่ลงลึกว่าใช้ SARM ตัวไหนดีกว่า
อ่า
อ่า
เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงเรื่องประเด็นนี้อีกคลิปหนึ่งก็ได้นะแต่ว่าประเด็นหลักเลยเนี่ยคือส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่อยากให้โอนะครับ
อ่าฮะ อ่า
เสียงเปลี่ยน
อันนี้สำคัญมาก
อ่า
โคตรสำคัญเลยเพราะผมรู้สึกว่า การเป็นบิกินี่อ่ะมันไม่ควรจะแมนอ่ะมันควรจะสวยเสียงมันควรจะเป็นปกติ
ใช่ ใช่ครับผม
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าแบบโอ้แข่งก่อนหน้านี้มาเป็นยังไงอะไรยังไงแบบพอเราใช้ SARMs มันโอเคมากๆเลยใช่ไหมตอนนี้
ใช่ค่ะมันพัฒนาขึ้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ครั้งนี้เป็นการแข่งขันครั้งที่4ของโอนะคะ แล้วหุ่นที่ได้ก็คือพัฒนาจากทุกครั้งที่ผ่านมาด้วย แล้วก็การ
อืม
diet หรือว่าการ bulking อะค่ะ ไม่มีอารมณ์เสีย
เสถียร
เสถียรใช่อารมณ์ดีตลอดเลย
อันนี้จากผู้ใช้จริงนะ
อืม
จริงๆ
ครับผม ก็คือไม่ทำอะไรเกี่ยวกับฮอร์โมนเลยไม่ยุ่งเกี่ยวกับฮอร์โมนของผู้หญิงนะครับผู้หญิงสามารถใช้ได้สบายๆเลยคือผมพูดเลยนะถ้าเกิดว่าไม่มีเขาเรียกว่านวัตกรรมที่ชื่อ SARMs ขึ้นมาเนี่ยผมอาจจะไม่อยากโค้ช ผู้หญิงเลยก็ได้นะCHETA ก็คงเคยเห็นตัวอย่างนะว่าผู้หญิงที่
อ่า
แข่งขันสมัยก่อนเนี่ยหน้าเขาจะเปลี่ยนเสียงเขาจะเปลี่ยน
อ่าอ่า อืม
คือซึ่งเขาต้องยอมแลกครับ แต่ว่าสมัยนี้มันมีนวัตกรรมที่ชื่อ SARMs เกิดขึ้นเนี่ย
อืมอืม
ผมเลยบอกว่าโอ้ไม่มีความจำเป็นต้องแลกอะไรพวกนี้อีกแล้ว
อืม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 
แล้วกล้ามเนี่ยสามารถขึ้นไปเกือบทัดเทียมกันได้เนี่ยฮะผมพูดว่ามันเหมาะกับผู้หญิงใน condition ในการแข่งขันของผู้หญิงซะมากกว่า
เราไม่ได้ว่าคนที่ใช้แข่งก่อนหน้านี้เป็นนู่นนี่นั่นอะไรก็แต่แค่เรารู้สึกว่ามันมีนวัตกรรมใหม่มา
ใช่
แล้วมีคนลองจริงๆแล้ว
ใช่ครับผม
แล้วมัน success ในระดับหนึ่งด้วย
ใช่
โอ้โห
ในเมื่อมันมีมาแล้วเนี่ยโอกาสของคนสมัยเนี้ยอาจจะดีกว่า
ใช่
สำหรับคนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกจริงๆผมไม่ได้บูลลี่ไม่มีอะไรไม่มีความคิดเหรอทำไมถึงไม่ใช้อะไรอย่างนี้เพียงแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีจริงๆครับโอกาสมันไม่มีจริงๆในเมื่อเขาอยากจะแข่งขันเนี่ยเขาต้องพยายามอะ
อ่า อืม
ทำทุกวิถีทางที่เขาจะแข่งได้เนาะ
อันนี้เราพูดถึงใน part ของนักกีฬานะ เราพูดถึงใน
ครับผม
part ของนักกีฬาว่าการแข่งขันมันก็รู้ๆกันอยู่แล้วพูดตรงๆมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะที่จะต้องมี supplement เพื่อที่จะทำให้มัน
ใช่
condition มัน hard ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เอ่อแต่สมัยก่อนอะมันไม่ได้มีตัวเลือก SARMs แบบนี้มันเลยต้องใช้เหมือนผู้ชายและสิ่งที่ตามมาคือ
ครับผม
หน้าแมนเสียงแตกคือมัน
มันยุ่งกับฮอร์โมนเนาะใช่
ใช่มันยุ่งกับฮอร์โมนมันทำให้ทุกอย่างมันสวิงไปหมดแล้วหลายๆอย่างอะควบคุมยากอะไรอย่างเงี้ย
ขอพูดเรื่องหนึ่งได้ไหม
ครับผม
อ่ะฮะ
คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้โอก็อยากแข่งแบบเนี้ยมาตั้งนานแล้ว แต่คราวเนี้ยสิ่งที่กลัวที่สุดและบอกกับโค้ชตลอดเลยว่าเฮ้ยหนูอยากแข่งนะแต่ถ้าเกิดว่าหนูแข่งแล้วหน้าหนูต้องเปลี่ยนเสียงหนูต้องเปลี่ยนหนูขอยังไม่แข่งก่อนหนูรอก่อนเพราะหนูจะไม่ยอมที่จะให้ตัวเองเสียงเปลี่ยนเพราะเราแข่งรุ่นบิกินี่ใช่ไหมคะ
อ่า อื ม อืม อ่า
ในการที่เราแข่งเราก็อยากมีหุ่นที่แข่งขันได้และ hard ขึ้นถูกไหมแต่พอเราแข่งเสร็จเราก็อยากใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา
อืม อืมถูก
แบบเป็นผู้หญิงอยู่อะค่ะ
อ๋อ
เออนั่นแหละสิ่งที่คิดมาตลอดทุกวันนี้ก็ยังคิดอยู่
อืม
ก็คือเราไม่ได้พูดกันถึงแต่ว่าพวกเราใช้
อา
ก็คือเราเป็นผู้ชายอ่ะ
อา
เราเห็นว่า side effect มันต่ำเนี่ยยังไงก็คุ้มสำหรับเราอยู่แล้ว
ใช่
มีอะไรมาเสริมนิดๆหน่อยๆที่มันมีมากกว่าที่ตัวที่เรามีเนี่ยแล้ว save side effect ได้เราก็พร้อมที่จะลงทุนกับมันอยู่แล้วแต่ในคราวเนี้ยมากกว่านั้นแล้วนะมันมากกว่าในการที่แบบว่ามันมาสามารถทำ
อืม อืม
condition ผู้หญิงให้ทัดเทียมกับการแข่งขันได้เนี่ย มันไปไกลแล้วฮะโลกสมัยนี้ ดังนั้นเราเลยมาอยากออกมาบอกเพื่อนๆเนี่ยในกรณีตัวอย่างเนี้ย
ใช่ อ่า อ่า
ว่ามันมีแล้วนะที่ผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องหน้าเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเนี่ยเขาสามารถแข่งขันได้
อ่า อืม
เราก็เลย ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวนะว่า SARM เนี่ย
อืม
มันเหมาะกับแค่นักกีฬาแข่งขันเท่านั้น
อ่า
ผู้หญิงที่สามารถ อยากเปลี่ยนหุ่นอ่ะอยากเปลี่ยนแปลงร่างกายอ่ะ
อืม
แล้วคิดว่าแบบว่าวินัยเราไม่ได้เต็มที่ 100% อ่ะ
อืมอืม
เหมือนกับคนอื่นอ่ะเรามีตัวช่วยดีๆมาช่วยอ่ะให้เราเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาได้ดีขึ้นเนี่ยมันก็มีกำลังใจนะเชต้า
อืม อืม อืม
โอ้ก็มีกำลังใจคนหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่าเฮ้ยเราแข่งขันได้ในการใช้SARMs
ครับผม
อันนี้โอยอมรับใช่ไหมว่าโอใช้ SARM พูดตรงๆ
ยอมรับ ยอมรับค่ะออกมาพูดเพราะว่าเต็มใจที่อยากจะนำเสนอมากๆเลยเพราะว่า
โอเค อ่า
หลายๆครั้งผู้หญิงที่เรารู้จักกันหรือคุยกัน
อืม
ว่าออกมาพูดเถอะพี่เพราะว่าหนูหาข้อมูลเนี่ย
อ่า
มันแทบจะไม่มีเลยมันน้อยมากแต่ซึ่งผู้หญิง
อืม
โดยส่วนมากทุกวันนี้ก็มีคนใช้แต่เขาแค่ไม่ออกมาพูดเฉยๆ
อืม อืม
มีคนขอให้ออกมาพูดด้วยแล้วก็อยากมาพูดเองด้วย
อืม
อ่าบอกไปก่อนนะครับว่า
จริงๆ
SARM มันไม่ใช่สเตียรอยด์นะมันไม่ได้ผิดกฎหมายแต่มันเอฟเฟกต์มันน้อยนะอืม
จริงๆถ้าจะไม่มีเอฟเฟกต์นะใช่ปะ
โอ
เท่าที่เราคุยกันอ่ะ
้ ใช่ใช่
อืม เพราะว่าโอ้ห่วงมากเลยไม่ว่าจะเป็นตับไม่ว่าจะเป็นไตร่างกายของตัวเอง
อ่า
มันก็ต้องอิงอยู่ในสุขภาพที่ดีด้วยเช่นกัน
อืม การันตีได้เลยครับว่า SARM โคตรดีและก็เหมาะกับผู้หญิงอันนี้อาจจะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าใช้มาจริงๆแล้วมารีวิวให้เราดูจริงๆว่า condition ของ SARM ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อืม
โหดเหมือนกัน
นั่นแหละครับคือ สิ่งที่เราอยาก represent SARM ให้วงการเพาะกายไทยได้เห็นศักยภาพของมันนะครับ
นะฮะ
ว่ามันไปได้ถึงจุดไหน
อืม
ลำพังให้เรามาพูดเนี่ยมันก็คงจะแบบพี่ก็ใช้ตัวนู้นก็หาตัวนี้ก็หาถ้าเกิดว่าผมจะรู้ได้ไงว่าให้คะแนน1
อ่า อ่า
ถึง 10เนี่ยมัน hard level ไหนอะพี่
อ่า
เนี่ยอันนี้คือ SARM stand alone เลยนะครับคือเป็นผู้หญิงด้วยนะครับเราเลยได้เห็นผลลัพธ์กันแบบจะๆเลยไม่ใช่แค่แบบว่าผู้ชายก็มีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนบางทีเขาอาจจะแบบว่าเป็นเด็กที่มี
ใช่
genetic ดีหน่อย
อืม
กล้ามก็ขึ้นดีได้แต่นี่ผู้หญิงเลยฮะ
อืม อืม
เราให้เห็นกันไปเลยว่าเนื้อผ้าเนี่ยขาวสะอาดเลยมาศูนย์เลย
อืม อ่า
แล้วใช้ SARM on SARM เนี่ย
อืม
ในการ prep แข่งขัน
อ่า
สามารถทำได้ในเลเวลนี้ไม่ต้องพูดถึงไปถึงระดับแข่งขันก็ได้
อ่า
เราเอาแค่ระดับที่แบบว่าเราทำหุ่นอะ
อืม
เราอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากมีโปรไฟล์ดีๆอยากใส่เสื้อผ้าสวยๆอยากไปเที่ยวชายหาด
อืม อืม อืม
เราอยากมั่นใจ
อืม
สมัยนี้มันเข้าสู่ยุคดูแลสุขภาพนะ
อืม
ร่างกายเราก็หุ่น firm ด้วยมันคุ้มมากครับที่จะไม่ปล่อยให้เวลาของเพื่อนเสียไปปี2ปีกว่าจะได้หุ่นนั้นมา
อืมอืม
ทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น burnout ได้น้อยลงไปถึงจุดเป้าหมายได้ดีขึ้น
อืม ปล่อยเรื่องฮอร์โมน ไม่มีมายุ่งอะไรไม่ทุกอย่างปกติหมด
ปกติค่ะเรียบร้อย
นี่ครับและสิ่งที่ผมชอบคือ เสียงไม่เปลี่ยนหน้าไม่แมนเนี่ยแหละมันคือบิกินี่เว้ย
ครับผม
มันคือบิกินี่ของแท้
ครับ
ผมชอบความที่แบบบิกินี่ขึ้นไปบนเวทีแล้วมันสวยแล้วมันดูแบบดูเป็นผู้หญิงดูไม่แมนอันเนี้ยผมชอบมาก
ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะโชคดีมากเลยที่ SARM เข้ามาตอนนี้ที่เราได้รู้จัก
อ่า อ่า
SARM ณตอนอายุเท่านี้เพราะว่าถ้าเกิดอายุมากกว่านี้จะแข่งยังไงอ่ะเราก็ไม่อยากแข่งเนาะเออ
อืม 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 ใช่อยากแนะนำนะครับผู้หญิงคนที่สนใจเกี่ยวกับ supplement หรือว่าอะไรลองศึกษาเรื่อง SARM
ครับผม
ลองศึกษาเรื่อง
หรือถ้าเกิดว่าไม่มีข้อมูลยังไงนะครับเดี๋ยวเราขึ้น
อ่า
IG ของโอไว้ให้ดีกว่า
เดี๋ยวขึ้น IG ของโอไปติดตาม ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าผู้หญิงคนไหนแบบอยากศึกษา
ได้
SARM อยากเรียนรู้ SARM ลองติดต่อปั๊มมาได้เพราะว่าไปเป็นโค้ช
ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอาจจะ ไม่ได้อาจเปิดแล้วดีกว่า
โอเค
มีคอร์สสอนออนไลน์นะครับสำหรับนักกีฬาหรือว่าผู้ที่มีประสบการณ์ระดับกลางเลยนะ
อ่า
หรือระดับ advance แล้วเนี่ยอยาก lean ให้สุดอยากไปให้สุดอยากเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่หรือว่าอยากไปแข่งขันเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
ผม เป็นโค้ชให้ได้ตอนนี้เปิดออนไลน์แล้ว
อืม ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้ SARM ไปพร้อมกันทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงหรือว่า beginner เอาง่ายๆก็เปรียบเทียบก็คือ beginner กับผู้หญิงก็เหมือนกันนั่นแหละที่เป็นผู้ชายเพราะว่ามันใช้ใน
ครับผม
base เดียวกันเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราจะมาเรียนรู้ว่าโอ้ใช้ตัวไหนบ้าง
ครับผม
cycle เป็นยังไง
ติดตามนะ
เพราะว่า
ติดตาม
จะมาแชร์ให้ฟังโอทดลองมาหมดแล้วแล้วก็จะย่อในสิ่งที่ดีที่สุดมาให้เพื่อนๆได้รู้กันนะคะว่ามันเป็นยังไง
อ่า ใช่อันนี้เป็น top secret นะเราไว้ติดตามแล้วกันนะครับก็ SARM ของพวกเราก็ยังเป็นแบรนด์ของ Swiss Chem
Switch Came อยู่นะครับแต่เร็วๆนี้นะครับมีของเข้าแล้วนะครับจากของที่เคยหมดกันมานะครับแต่ว่าจะ
ใช่ อ่า อืม
rebrand ใหม่ไม่ได้ rebrand ดีกว่าคือเจ้าของเขาเป็นเจ้าของเดียวกันแหละ
อืม
คือ Enhance ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ทีม
อืม
Enhance นะครับของที่เป็นไทยเนี่ยหรือเอเชียเนี่ยเขาจะ
อืม
produce ในนามของ Enhance Asia Enhance Thailand แล้วก็คือโดยมีเราเนี่ยแหละ
โอ้ ก็ออกตัวเลยพวกเราอยู่ในทีม Enhance ใช้ SARM ของ
ครับผม
Swiss Chem หรือว่า Enhance นั่นแหละก็ที่ใช้กันไปที่อะไรเงี้ยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเจาะจงว่า
ครับ
ใช้ตัวไหนบ้างใช้เหมือนผู้ชายหรือเปล่ามีตัวอะไรที่แบบ hard ไหมอะไรอย่างงี้เดี๋ยวไว้รอติดตามแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมไปติดตาม IG พวกเรา3คน ได้เลยแล้วก็ต้องขอบคุณโอมากนะครับที่กล้าออกมาพูดว่าแบบใช้ SARM จะได้ให้ผู้หญิงที่
ยินดีค่ะยินดี
แบบสนใจเรื่องนี้ไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเงี้ยจะได้มาช่วยแชร์กันแล้วก็ดัน้
ได
วงการนี้ขึ้นไปพร้อมกันเพื่อที่จะ save ไม่ให้ผู้หญิงเสียงแตกไม่ให้ผู้หญิงหน้าแมน
แล้วก็ไม่ยุ่งกับฮอร์โมนนะคะ
อันนี้เรื่องนี้สำคัญมากเราจะได้มา save ความเป็นผู้หญิงไว้อันเนี้ยผมชอบ
ครับผมอย่างน้อยเราขอเป็นหนึ่งเสียงแหละที่จะทำให้วงการของเพาะกายไทยเนี่ยได้ดีขึ้นนิดนึง
อ่า อืม
ก็ยังดีนะ
ใช่ก็ที่สำคัญนะครับถ้าใครอยากสั่ง SARM เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะให้โค้ดลด 10% ก็ไปอย่าลืมไปใช้โค้ดของพวกเรา
ครับผม
สนับสนุนพวกเราแล้วคุณแค่ไปซื้อแล้วก็ใส่โค้ดพวกเรา
ครับผม
แล้วก็เราจะได้เป็นความรู้ดีกว่า
เป็นความรู้มาแชร์กับเพื่อนๆดีกว่าถ้าเกิดว่า เพื่อนๆสนับสนุนเราเยอะมากขึ้น
อืม
ผู้สนับสนุนเราก็สนับสนุนเราเยอะมากขึ้นเช่นกัน เราจะได้มีของนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆดู
ครับผม
ใช่ไหมฮะฝากสนับสนุนกันหน่อยนะครับ CHETA ของโอของผมเนี่ย
อ่า
ก็ต้องการผู้สนับสนุนทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆไม่มีเพื่อนๆเราก็มาถึงจุดๆนี้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามว่าเราจะมาเรียนรู้เรื่อง cycle ของโอเป็นยังไงบ้าง
น่าสนใจ
เราไว้เจอคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว
ครับผม
บ๊ายบาย
Do you think I'm crazy? I've done all this before. I'm waiting for the right time to change this even more. Losing is for losers, and that is not an option here. This is what I'm made of, and you will never ever fear.